บริษัท วรชาติ กรุ๊ป จำกัดร่วมสนับสนุนให้กับกรมพัฒนาฝีมือแรงงาน ในงานการแข่งขันฝีมือแรงงานแห่งชาติครั้งที่ 30 และการแข่งขันฝีมือคนพิการแห่งชาติครั้งที่ 10 ณ วันที่ 22-23 มีนาคม 2568 ศูนย์แสดงสินค้าและการประชุม Impact เมืองทองธานี ฮอที่ 11-12 ในการแข่งขันงานเชื่อมนายเดชา พฤกษ์พัฒนรักษ์อธิบดีกรมพัฒนาฝีมือแรงงาน ได้ไปเยี่ยมเยียนและเป็นกำลังใจให้กับผู้เข้าการแข่งขันในงานณสถาบันพัฒนาฝีมือแรงงาน 1 สมุทรปราการ บรรยากาศในงานมีนายพิพัฒน์ รัชกิจประการ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงานเป็นประธานในพิธีปิดและได้มอบเหรียญรางวัลแก่ผู้ชนะการแข่งขันในสาขาต่างๆ และกล่าวแสดงความยินดีแก่ผู้เข้าร่วมการแข่งขันทุกคน โดยเน้นย้ำถึงคุณค่าของประสบการณ์และทักษะที่ทุกคนได้รับ ซึ่งจะเป็นหลักฐานสำคัญในการพัฒนาอนาคตในตลาดแรงงาน โดยมีบริษัท วรชาติ กรุ๊ป จำกัดเป็นผู้ร่วมสนับสนุนเครื่องเชื่อมและอุปกรณ์ในการแข่งขัน นอกจากนี้ยังได้มีการมอบของรางวัลให้กับผู้ชนะการแข่งขัน ผู้ชนะเลิศอันดับหนึ่งนายรัชชานนท์ทิพราชามูลค่า 17,000 บาท รองชนะเลิศอันดับหนึ่งนายอนนบกันทิยะมูลค่า 15,000 บาท รองชนะเลิศอันดับสองนายอุดมศักดิ์นาคพันธ์มูลค่า 13,000 บาท ทั้งนี้ทางบริษัท วรชาติ กรุ๊ป จำกัดหวังเป็นอย่างยิ่งที่จะได้เป็นส่วนหนึ่งในการส่งเสริมและสนับสนุนพัฒนาฝีมือแรงงานเยาวชนไทยสู่มาตรฐานสากลระดับโลกในครั้งต่อๆไป